สวัสดีค่ะ วันนี้บุญล้อมพามาเลาะนะคะ มาขุดมันแซงค่ะ นี่ค่ะ ดูสิคะต้นเขา ไม่มานนะคะ วันนี้บุญล้อมมาขุดมันแซง ต้นใหญ่ใหญ่ แต่ว่าไม่หัวนะคะ เพิ่งเจอหัวหัวเดียวเนี่ยค่ะ ตามสาม สองสามรากแล้วนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ดูสิคะจะใหญ่ไหมเราดูกันค่ะ มาดูกันนะคะว่ามันจะใหญ่ไหม สมกับต้นไหมคะ ลุ้นค่ะลุ้น ตามสองสามรากแล้วนะคะไม่มีหัว เจอหัวเดียวนี่ค่ะ ดูลุ้นลุ้นค่ะช่วยลุ้นหน่อย โอ้ยวันนี้ไม่มาเลย ปล่อยวัวเสร็จก็อุตส่าห์วิ่งมา โอ้ย ไม่ใหญ่นะคะเนี่ย นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ ไม่ใหญ่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ อ่า ประมาณนี้เลยค่ะไม่ใหญ่ไม่หมาน นี่อีกต้นนะคะ มาลุ้นกันค่ะว่ามันจะหัวไหม น่าจะไม่หัวนะคะเนี่ย โอ้ยขุดจนเมื่อยบ่หมานเด้อ บ่หมานดอกเด้อค่ะ โอ้ยอุตส่าห์อยากมา การขุดมันแซงต้องขุดตามรากนะคะ ต้องค่อยๆค่ะไม่งั้นจะสับเอา อันนี้รากมาจากทางไหนเนาะ รากแต่ไม่มีหัว เจออีกแล้วนะคะหัวหนึ่ง ต้นเล็กๆค่ะ ไม่รู้ว่าหัวใหญ่หรือหัวเล็กอีกแล้ว นี่ค่ะนี่ค่ะ โอ้ยเล็กนิดเดียวค่ะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะนี่ เล็กนิดเดียวค่ะ โอ้ยเมื่อยเนาะ อีกต้นหนึ่งนะคะนี่ค่ะระต้น ลุ้นๆค่ะนี่ค่ะเจอแล้วนะคะหัว ใหญ่ไหมนอใหญ่ไหมนอ อือหือ นี่ค่ะนี่ค่ะลุ้นลุ้นลุ้น วาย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 ค่อยๆนะคะค่อยๆวายวายวาย เอาหนึ่งสอง วาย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  อย่าหักเด้ออย่าหักเด้ออย่า อย่าสับเด้อ อืม น้ำก็เยอะแยะ น้ำก็เกี่ยวมือ เหมือนจะสับแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำข้างบน เกี่ยวเสียม เหมือนสับแล้วนะคะ ไหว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  นี่ค่ะ เห็นไหมคะนี่เลยค่ะ ถ้าอย่างนี้ก็น่าชื่นใจหน่อยนะคะเนี่ย หัวใหญ่ๆค่ะ รอดูอีกนะคะมีราก ต้นหนึ่งจะมีสามรากนะคะ มาดูกันค่ะว่ารากนี้จะหัวไหม น่าจะหัวนะคะเพราะว่ามันลงต่ำแล้ว แต่ไม่รู้ว่าหัวเล็กหรือหัวใหญ่นะคะมาลุ้นลุ้นลุ้นค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ มองเห็นไหมนอน่าจะมืดนะคะ มันอยู่ในหลุมนะคะ ไม่มีใครถ่ายให้ค่ะต้อง ค่ะกล้องค่ะ นั่นขาวขาว เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ เห็นหัวแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ น่าจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะเนี่ยขนาดปานกลาง มาค่ะ นี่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 มาแล้วค่ะ แล้วค่ะนี่ดึงมาแล้วค่ะนี่ เห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ เจออีกต้นแล้วนะคะนี่ค่ะ มาดูกันค่ะ ตามรากแล้วนะคะเนี่ยตามรากแล้วนี่ ดูสิคะว่าจะหัวไหม อ่ามาดูกันค่ะมามามา อู้ มาแล้วนะคะเนี่ยมาแล้วมาแล้ว โอ้ยขากล้องเนาะ มาแล้วค่ะมาแล้ว เห็นไหมคะ เนี่ยขาวๆค่ะ อู้ นี่เลยค่ะ นี่นี่นี่ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ มาดูอีกรากนะคะว่าจะมีหัวไหม ช่วยลุ้นค่ะช่วยลุ้น ขุดมันแซงก็ไปตามรากอย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็ต้อง โกยดินไปพร้อมๆ หัวไหมน้อ ลุ้นๆค่ะช่วยลุ้นกัน มานไหมน้อ โอ้ มานไหมมานไหม ไหว มานแล้วค่ะมานแล้วค่ะ แต่ไม่รู้ว่าหัวเล็กหัวใหญ่ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ อืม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  เออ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  นี่ค่ะนี่ค่ะ เลยนะคะเห็นแล้วค่ะนี่ นี่นี่ นี่เลยค่ะ อืม นี่ค่ะ มาดูอีกนะคะว่าจะมีไหม มีรากไหม มีรากเก่าหรือรากใหม่เนาะนี่ สับต้นแล้วนะคะเนี่ย สับต้นมันแล้วต้นมันขาดแล้ว ตัวนี้รากเก่าหรือรากใหม่เนาะ น่าจะหัวแล้วนะคะแต่ไม่รู้ว่าใหญ่หรือเล็กเพราะว่าลงต่ำแล้ว เนี่ยรากลงแล้วนะคะ น่าจะไม่ใหญ่หรอกค่ะเพราะว่า เพราะว่าต้นเขาเล็กนิดเดียว ไว้ อันนี้มันอะไรอ้าว แล้วนี่มันหัวมาจากไหนเนี่ย รากมาจากไหนเนาะ สับเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ โหนี่ค่ะนี่ค่ะ โอ้ยเล็กนิดเดียว เอาไข่นกนะคะ น่าจะหมดแล้วนะคะเนี่ยรากเก่าแล้วค่ะ ต้องถมไว้ค่ะ เพื่อให้มันเกิดปีหน้า ได้มาขุดอีก ได้อีกต้นแล้วนะคะเนี่ยต้นจะตายแล้วค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะหัวไหม ลองขุดไปแล้วเหมือนจะหัวนะคะเนี่ย รากลงต่ำแล้วนะคะ เห็นไหมคะรากเขานี่ นี่รากเขา ได้แล้วนะคะนี่เลยค่ะเนี่ย วันนี้ ต้นนี้ได้สองหัวนะคะนี่ค่ะเล็กนิดเดียว วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะบุญล้อมคิดถึงวัวแล้วค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ วันหน้าจะพามาขุดใหม่นะคะจะพามาเลาะใหม่นะคะ แค่นี้ก่อนค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ